อาทิตย์ละ3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องใครที่เป็นสิวห้ามพลาดเลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้สิวของเรายุบเร็วช่วยให้สิวของเราหายเร็วนะคะ ในสูตรนี้นะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในสูตรนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะ ผงใบบัวบกแบบนี้ส่วนตัวสั่งมาจากไทยนะคะ กับแม่ค้าออนไลน์นะคะ ในส่วนของผงใบบัวบกนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะ ในส่วนของผงใบบัวบกเนาะโดยเฉพาะในส่วนของใบบัวบกเขาจะมีสารคอลลาเจนอิลาสตินให้กับผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ลดปัญหาเรื่องฝ้ากระ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ลดปัญหาการเสื่อมโทรมของสภาพผิวนะคะ ซึ่งใบบัวบกนี้จะรักษาฝ้าได้เป็นอย่างดีได้อย่างเห็นผลเลยนะคะ ทุกคน ให้เราใช้ใบบัวบกอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ใครมีใบบัวบกสดให้เราไปคั้นเอาเป็นน้ำนะคะ ใช้ได้ 2-3 ช้อนชาเลยนะคะ หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้นมรสจืดขณะนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระ นะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยล์จอห์นสันนะคะ ใครไม่มีหรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะกอกสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยล์จอห์นสันนะคะเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยล์จอห์นสันอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องทำเยอะนะคะทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ใครมีใบสดก็ใช้ใบสดเลยนะคะ ใบบัวบกนะคะ ใครมีแบบผงแบบนี้ก็ใช้แบบผงแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ ทุกคนพอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ